ตัดเลนส์โปรเกรสซีฟมาใหม่แล้วหน้ามืดเวียนหัว มองไม่ชัดใช้ชีวิตไม่ได้ หลากหลายปัญหาที่พบเจอ เมื่อได้เริ่มต้นลองใช้เลนส์โปรเกรสซีฟสาเหตุเกิดได้มากมาย ทั้งการตรวจวัดที่ไม่เชี่ยวชาญ เครื่องมือที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือความไม่ชำนาญของการฝนประกอบเลนส์ อย่าปล่อยให้โครงสร้างเลนส์ที่ไม่มีคุณภาพมาทำร้ายดวงตาของคุณให้ถดถอย ด้วยร้านแว่นตาระดับโรงพยาบาล มาตรฐานการดูแลโดยจักษุแพทย์ กับศูนย์คลินิกเลนส์โปรเกรสซีฟบนห้างสรรพสินค้า
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการตรวจวัดสายตานะคะระหว่าง
พิเศษวันนี้นัดปรึกษาปัญหาสายตา ตรวจโรคพร้อมทดสอบใช้เลนส์จริง กับคุณหมอจักษุแพทย์ และอบรมวิธีการใช้เลนส์ก่อนส่งมอบ รับบริการให้การดูแลจนกว่าภาพที่คุณเห็นจะคมชัด ร่วมส่งค่าสายตาที่ถูกต้องแม่นยำ มาสัมผัสคุณภาพเลนส์โปรเกรสซีฟระดับโลก และขั้นตอนการตรวจวัดสายตาตามมาตรฐานจักษุแพทย์ด้วยตัวเอง ที่ร้านแว่นตา The NEXT